สวัสดีครับมาฝากกันเพจลุงแดงเข้าครัวนะครับ วันนี้เราจะมาแกงผักหวาน ใส่ไข่มดแดงนะครับ วัตถุดิบก็มีอยู่ผักหวาน ไข่มดแดงปลาแห้งหอมขาวหอมแดงพริกผงนัวกะปิมามาทำกันเลยครับ มาตามเครื่องกันเลยนะครับ จะใส่ปลาแห้งลงไป ใส่กะปิลงไป พอตำเราตำได้ที่แล้วไปเอาไปแกงกัน ใส่น้ำลงไป พริกแกงลงไป ใส่ผงนัวลงไป ปิดไว้ให้น้ำมันเดือด ใส่ผักลงไป ปิดฝาไว้สักครู่ พอได้ที่แล้ว เอากับไข่มดแดงลงไป ปิดแก๊ส ใส่จานได้เลย มากินข้าวด้วยกันตัวลุงแดงแกงผักหวานใส่ไข่มดส้มนะครับ อืมลำแต๊ะ